เปิดมาช่องนี้ กดมาช่วงนี้ เรามีสิ่งดีๆมากมาย เราจะพากันไป ไม่ว่าไกลหรือไกล นำพาสาระดีๆมาให้เธอ ใน รายการ รักเกษตร
วันนี้เสนอตอนสะเทิ้นน้ำสะเทิ้นบก
สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการรักเกษตรนะครับในวันนี้เราพาท่านผู้ชมไปดูสัตว์ที่สะเทิ้นน้ำสะเทิ้นบกแล้วเป็นสัตว์ที่น่ากลัวแต่เขาก็จะมีความแอบแฝงของเขาคือความน่ารักของเขาเองแต่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับเพราะว่าผมเอง ไม่สามารถที่จะให้ความรู้ตรงนี้ได้แค่เห็นผมก็กลัวนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาท่านผู้ใหญ่ก่อนนะครับตามผมไปกันเลยดีกว่าครับ
ชาละวันกุมพี่จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา มีเมียหนึ่งคนนวลน้องหน้ามนคืนนี้ไม่มา วันหนึ่ง someday ชาละวันจระเข้เล่นสเกน้ำมาเจอผู้หญิงอาบน้ำ ตูดดำดำดำและไม่ได้นุ่งผ้าชาละวันดีใจดำผุดดำว่ายตอดไปตอดมาชาละวันดีใจดำผุดดำว่ายตอดไปตอดมาตอดเข้าไปก็เจอเงี้ยง
แล้วเราก็เจอแล้วนะครับท่านผู้ใหญ่ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มนี่เองนะครับท่าน
ชาละวันหอเอียงกลับถ้ำทารา
ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ครับครับ
ถ้ำทองชาละวันติดแอร์ออดิชั่นจากอเมริกา
ดีครับ
ท่านผู้ใหญ่ครับ
ตู้เย็นวิดีโอเอาไว้ดูโชว์ในยามชรา
ไม่ทราบว่าเลี้ยงจระเข้มา นานหรือยังฮะ
ร่วม 20 กว่าปีแล้วครับ
เลี้ยงเมียมันเลี้ยงมา
โอ้20 กว่าปี
ครับผม
ทำไมถึงหันมาเลี้ยง
เลี้ยงมา
ตามันเลี้ยงเมีย
จระเข้ทำไมไม่เลี้ยงอย่างอื่นเพราะจระเข้เป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะ
ฆ่าพ่อตาซะให้ตาย
ช่วงนั้นมันราคามันดีครับ
แล้วเอาแม่ยาย
ครับ
เศรษฐกิจมันก็เหมือนว่าเป็นสิ่งที่มันทำรายได้ที่ดีอะฮะก็เลย
ครับ
พอเลี้ยงมาเรื่อยๆ ฮะก็ ขายไปมั่งซื้อเข้ามามั่งอะไรอย่างเงี้ย ครับ
แล้ว
หมุนเวียนกันไปเรื่อย
ที่นี่เลี้ยงเยอะไหมครับท่านผู้ใหญ่
นวลน้องหน้ามนอย่าได้สอรี่
ๆก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ
โยธาคนจนนวลน้องหน้ามนอย่าได้สอรี่
สักประมาณ 4,000 กว่าตัวช่วงนี้
กว่าจะได้
ครับผม
ก็คือมีการ
เป็นนายช่าง เหงื่อท่วมกระมังนายช่างก็ยัง
ขายไปมั่งลงมาใหม่มั่ง
ครับผม
ดี
เพาะเองด้วยได้ข่าวที่นี่เพาะเองด้วย
เพาะเอง เพาะเองด้วย
ก่อนไหว้จอนตอนนี้ไหว้
ผมอยากจะเจอจระเข้แบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาจริงๆแล้วสิครับ
หนุมานชาญสมอง
ครับเชิญเลยฮะ
ท่านผู้ใหญ่
ก่อนไหว้จอนตอนนี้ไหว้
เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกัน
ได้เลยครับ
นะฮะครับผม
เดี๋ยวเราไปดู
เก่งมายามดึก
ว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เขาจะใหญ่ขนาดไหนแต่ผมคิดว่าน่าจะ
หนุมานนึกคึกอยากดูดนมเมีย
ตัวก็ไม่ใหญ่มากมายครับ
ดันละมาดันดองตี
เราไปดูเลยดีกว่าครับ
1ตี 2 ปลุกน้องม
เชิญครับเชิญครับ
จระเข้น้ำจืดนะครับ หรือจระเข้ไทยมีถิ่นกำเนิดในบริเวณเวียดนาม เขมร ลาว ไทย กะลิมันตัน ชวา และมีในสุมาตราครับ โดยมีขนาดประมาณค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ 3-4 เมตร มีเกล็ดท้ายทอย มีช่วงวัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุ 10-12 ปีครับ จระเข้ชนิดนี้วางไข่ครั้งละ 20-48 ฟองครับ โดยมีระยะเวลาฟักไข่นาน 68-85 วันนั่นเองครับ โดยอุณหภูมิในการกกไข่เป็นตัวกำหนดเพศ อุณหภูมิประมาณ 30 องศาเซลเซียสจะได้เพศผู้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิสูงกว่า 32 เซลเซียสจะได้เพศเมียครับ
ผู้หญิงนอนใกล้ผู้ชายนอนกรน จุดเทียนเวียนควายผู้หญิงนอนใกล้ผู้ชายนอนกรน ผู้หญิงก็ทำฤทธิ์ ผู้ชายก็ติดเครื่องยนต์อาบน้ำที่สงขลาและไปผลัดผ้าที่ปากพนัง
โอ้ นี่ครับ เราเจอแล้วครับ
ที่สงขลาและไปผลัดผ้าที่ปากพนัง
ยังไม่ทันเข้าบนคู
ทาแป้งให้หน้าขาว
นี่หันอ้าปากคูแล้วครับ
แล้วไปชักว่าวที่กันตัง
ที่ไล่หน่อยได้ป่ะทางเนี้ย
รถเครื่องฮอนด้าและยามาฮ่ามีอยู่มากมาย
ไล่เลยครับ
รถเครื่องฮอนด้า
จะ เดี๋ยวมันจะพุ่งเข้าหา
และยามาฮ่ามีอยู่มากมาย
นี่
ส่วนน้อง
น่ากลัว
ภูเก็ต
โอ้โหวกวกเลย
ตัวนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวจะสวนนะขึ้นตั้งท่าแล้ว ระวังหน่อยแล้วกัน
ไปครับไปครับ อยู่ในถ้ำทารา นวลน้องหน้ามนคืนนี้ไม่มา วันหนึ่งซัมเดย์ชลวันจระเข้และสเกน้ำมาเจอผู้หญิงอาบน้ำ ตูดดำดำดำและไม่ได้นุ่งผ้า
อย่างนั้นไม่เป็นไรอะพี่ อย่างนั้นไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
ชลวันดีใจดำผุดดำว่ายตอดไปตอดมา
หัวใจผมจะสลาย
ชลวันดีใจดำผุดดำว่ายตอดไปตอดมา
ม็อบ ตอนนี้เขาก็กำลัง ไล่ให้เราอยู่นะครับ เพราะว่า มันน่ากลัวมากเลยนะครับ
ชลวันขอเอียงกลับถ้ำ
ในฟาร์มนี้มีประมาณสักกี่ตัวครับเนี่ย
ก็พ่อแม่พันธุ์ก็ประมาณ
พ่อแม่พันธุ์
700ฮะ700กว่าตัว
700 กว่าตัว
ครับ จะขาดเกินไปเท่าไหร่อ่ะ
ปีนึงเขาออกไข่กี่ครั้งครับ
<laughs> ก็ครั้งเดียวฮะระหว่างเดือน5เดือน6ครับผม
แล้ว เรามีการเพาะเขายังไงอะครับ
ก็เวลาเขาไข่ก็ ปล่อยเขาไข่ไปก่อน
ครับ
ตื่นเช้ามาแล้วก็เก็บ มีคนงานเก็บแล้วก็เอาไป ล้างฆ่าเชื้อแล้วก็ ฟักธรรมชาติมันนะฟักก็ของโฟมอะไรเงี้ยฟักแบบธรรมชาติมันของเราไม่ได้ฟักแบบไฟฟ้า
ครับ
ฮะ
ฟักธรรมชาติ
ฟักธรรมชาติใช้อุณหภูมิ ประมาณ 29-30
29-30
ครับผม
เลี้ยงยากไหมครับวิธีการเลี้ยง
ก็ไม่ยากฮะ ไม่ยาก
แล้ว อาหารหลักๆของเขาเลยคือ อะไรครับ
คือไก่
ไก่
ฮะถ้าไม่มีไก่ก็ปลา วัตถุที่มันถูกที่สุดอะอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
แต่
นะฮะ
เอาแต่ที่นี่ก็จะส่วนใหญ่ก็จะให้ไก่ครับ
ที่เป็นของสด ข้าไก่อะฮะ
นี่อันนี้ก็คือบรรยากาศของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเขา
ใช่
ก็คือเราจะแบ่งแยกเลยใช่ไหมครับตัว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่อีกโซนหนึ่งแล้วก็
ใช่ใช่
ตัวเล็กก็อยู่อีกโซนหนึ่ง
นะฮะตัวเล็กก็อยู่อีกโซนที่เราเลี้ยงขุนก็อีกโซนหนึ่ง ไอ้พ่อแม่พันธุ์ก็เหมือนอยู่ธรรมชาติอะไรเงี้ย
ครับ
ฮะ มัน อยู่ธรรมชาติครับ
แล้วที่กั้นเนี่ยครับอันนี้คืออะไรครับ
ทำที่เขาไข่วางไข่
อ๋อนี่คือที่ให้เขาวางไข่
ครับผม ครับผมเวลานั้นเราก็ไปเก็บ มีที่กั้นลงไป
แล้วจระเข้เขาจะรู้ได้ไงครับว่าอันนี้นะคือที่ไข่ของเรานะ
ทำธรรมชาติก็รู้ฮะตรงไหนที่มันเป็นมุมที่เงียบที่อะไรเขาเนี่ย เขารู้เขาเองเหมือนธรรมชาติ ฮะบางทีเขาก็ไข่เรี่ยราดข้างนอกเนี่ยฮะถ้ามันเยอะกัน ที่ทำให้เขาไข่มันน้อยไป
อายุขนาดไหนครับเขาถึงจะไข่
ไม่พอ ผมนี่มันเริ่มตั้งแต่6 ปีไปแต่ที่ใช้
ครับ
เชื้อที่ว่ามัน 100% จริงก็ต้อง7-8 ปี ฮะ 7-8 ปีถึงจะได้ผลครับผมแล้วก็เรื่อยๆไป
7 ถึง 8
ฮะ
ตัว7 ถึง 8 ปีแล้วลูกคือเขาขายยังไงครับถ้าสมมติ
ก็แล้วแต่แต่ละปี
ครับ
ว่าเขาซื้อขายกันเป็นตัวลูกฮะ
นี่เรา จำได้ไหมว่าตัวไหนชื่ออะไรชื่ออะไรตั้งชื่อเขาบ้างไหมครับ
ไม่มีฮะ จระเข้อย่างเดียว
จระเข้อย่างเดียวไม่มีเหรอว่าเอาตัวนี้น้องแคทนะตัวนี้น้องเมย์
ไม่มี ตั้งไม่ไหวเพราะมันเยอะเกินนะหาชื่อ
ตั้งไม่ไหวมันเยอะ
เยอะมาก ครับผม
แต่ว่าลักษณะเขาแบบ สวยนะครับแบบตัวใหญ่เขามาก
ครับ อันนี้ก็คงจะเลี้ยงตลอดไปอ่ะคงไม่มีการขายชั่วลูกชั่วหลานครับผม
จะให้พี่แนะนำเกษตรกรนะครับที่เขา อยากจะเลี้ยงจระเข้เนี่ยแล้วเขาจะต้องมีฟาร์มยังไงบ้างครับ
ก็ขั้นแรกก็ลองดูฮะดูว่าวัตถุดิบอะของเรามีพอเพียงไหมพวกอาหาร
ครับ
ฮะ สถานที่ก็ไม่ยากเพราะบ้านเรามันก็น้ำจืดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
การจัดการบ่อก็ไม่ยากฮะแล้วแต่มากแต่น้อยจะเลี้ยงมากเลี้ยงน้อยแค่นั้นเอง
ครับ
ครับผม เป็น100-200 ตัวมันก็เนื้อที่ก็ไปฟางเดี๋ยวไปดูที่เลี้ยงที่ว่า จากลูกเขาแล้วก็เลี้ยงขุนนะฮะเลี้ยงรวม แต่ของผมไม่ได้เลี้ยงเป็นบ่อ
อ๋อ ครับ
ที่บ่อขุนเหมือนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยมันลงทุนเยอะ
อืม
นะฮะ ส่วนมากจะเลี้ยงรวมฮะ
แล้วไอ้บ่อเนี่ยครับ บ่อเลี้ยงรวมแต่มันเขาจะมีที่กั้นเป็นข้อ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 ครับที่ไว้ทีละตัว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 นะมัน
อันนั้นก็เลี้ยงขุน
เลี้ยงขุน
ฮะอันนั้นราคาก็จะดีกว่าหนัง ไป
เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเล็กใช่ไหมฮะตัว
ครับ
เล็กกว่าตัวนี้ฮะอันนี้ก็
ต
อยู่นานไม่ได้
อนนี้ไม่เล็กแล้วก็เลี้ยงมาปีฝาก็โตแล้วเม็ดฝาแล้วฮะเม็ดฝา
เรียกว่าปีกว่าใช่ไหมครับ แต่อันนั้นก็คือในการเลี้ยงรวม
ฮะเลี้ยงรวม
ก็พอเราได้เพราะได้ลูกจากตรงนี้แล้วก็จะย้ายไปอยู่ในบ่ออีกบ่อที่หนึ่ง
อีกบ่อหนึ่งคัดแยกทีม
ครับ
คัดแยกไปบ่อ
ไปเดี๋ยว ครับเดี๋ยวเราไปชม ตัวที่มีขนาดเล็กกว่านี้หน่อยครับตรงนี้ หัวใจแบบ ฟิวแล้ว
จุดเทียนเวียนวนเรามาไล่คนวนเอ๋ยวน
เหงื่อแตก
อ๋อได้
เวียน
ใหญ่เกิน
เทียนเวียนวนเรามาไล่คนวนเอ๋ยวนเวียน
การเลี้ยงจระเข้ยังไม่จบนะครับในสัปดาห์หน้าเราจะพาไปติดตามชมจระเข้เผือกที่หาดูได้ยากกันนะครับ
กลับสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนเวียนเอ๋ยเวียนวน
เป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามชมในรายการ
จุดเทียนเวียนควายผู้หญิงนอนใกล้ผู้ชายนอนกรน
รักเกษตรกันนะครับ
จุดเทียนเวียนควายผู้หญิงนอนใกล้ผู้ชายนอนกรน ผู้หญิงก็ทำฤทธิ์ ผู้ชายก็ติดเครื่องยนต์อาบน้ำที่สงขลาและไปผลัดผ้าที่ปากพนังอาบน้ำที่สงขลาและไปผลัดผ้าที่ปากพนังทาแป้งให้หน้าขาว แล้วไปชักว่าวที่กันตัง รถเครื่อง
เปิดมาช่องนี้ กดมาช่วงนี้ เรามีสิ่งดีๆมากมาย เราจะพากันไป ไม่ว่าไกลหรือไกล นำพาสาระดีๆมาให้เธอ ใน รายการ รักเกษตร